บางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นในที่ทำงาน หากพวกเขาได้รับอุบัติเหตุ WorkSafe พร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือ WorkSafe พร้อมเสมอที่จะทำให้แน่ใจว่าคนงานทุกคนได้รับความปลอดภัยมากที่สุด เป็นข้อกำหนดทางกฎหมายสำหรับคนงานทุกคนในทุกอุตสาหกรรมในรัฐวิกตอเรียที่จะได้รับความคุ้มครองจาก WorkSafe ในฐานะคนงานคุณได้รับความคุ้มครองไม่ว่าคุณจะทำงานเต็มเวลา บางเวลาหรือเป็นครั้งคราว หากคุณได้รับบาดเจ็บจากการทำงาน คุณควรจะเดินเรื่องเคลมจากนายจ้างของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้รับเงินชดเชยจากการหยุดงานและค่ารักษาพยาบาล ทำให้คุณกลับไปทำงานได้อย่างปลอดภัยได้เร็วที่สุด ข่าวดีคือ นายจ้างของคุณเสียค่าใช้จ่ายจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น WorkSafe ประสานกับบรรดาคนงานและนายจ้าง อย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายหลักของหน่วยงานคือ การประกันความปลอดภัยในสถานที่ปฏิบัติงานตลอดเวลา หน่วยงานทำได้โดยตรวจสอบสถานปฏิบัติงาน ตอนนี้มีข้อมูลออนไลน์เป็นภาษาของคุณแล้วที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิร์กเซฟอินโฟ ดอท คอม ดอท เอ ยู